จริงน่ารักยังไงมีแฟนดุ มือเติมพลังหน่อยได้ไหม ก็เป็นแฟนกันแล้ว แต่บ่นไงก็รักครับ แฟนก็มีคนเดียวเนาะ
อืมรักเหมือนกันค่ะ
ที่รักคือบ่น ถึงเป็นแฟนไม่เป็นแฟนก็บ่น แต่วันนี้วันนี้วันพิเศษใช่ป่ะเพราะวันนี้เราเป็นแฟนกัน แย่งแก้วผมกินนี่นะครับคุณต้องลงโทษเอาคืนมาเลยนะเอาปากมาเลย วันนี้ที่รักทำไมไม่ผิดหรอก วันนี้เราเป็นแฟนกันแล้วนะ ใช่ปะ
ผมชมกันตั้งแต่ตอนต้น
ผมขอย้ำไงผมขอย้ำดีใจวันนี้ไม่โสดแล้ว วันนี้มีแฟนแล้วครับพี่อ๊อฟขออนุญาตมีแฟน ผมก็อยากให้แฟนผมสบายไหมล่ะ นี่ครับแฟนผมวันนี้ ปลุกยักษ์ให้มันปลุกยักษ์ให้มาดูแฟนผม พี่ยักษ์ครับผมมีแฟนแล้วนะครับ
เขาบอกว่ามาเป็นเป็นเพื่อน
ไม่ก็เป็นแฟนไงโอ้ยเนี่ย วันนี้เราต้องเลิกเป็นแฟนกันหรือเปล่าหรือว่าไม่เลิก
See you
ใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้
ถึงแล้วครับออนชั่วโมงหนึ่งครับผม
เหนื่อยไหมครับ
นอนเพลินเลยนะครับคุณ เหนื่อยใช่ไหม
มาไปนอนต่อปะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม